ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อ Homo Oedipus เนี่ยนะคะเขาบอกว่า Internet is all things เขาบอกแม้แต่ไอ้ไข่ในตู้เย็นเราอะ พอมันเริ่มจะหมดเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณปั๊บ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 ไปถึงฟาร์มได้เลยส่งป้อนเข้ามาเลย บรรดาการผลิตทั้งหลายเนี่ยก็รู้ว่าผู้บริโภคกำลังจะต้องการแล้วเพราะฉะนั้น ระบบมันจะตอบสนองได้ ถ้าโลกมันไปถึงขนาดนี้ ศาสนาใหม่เนี่ยคือศาสนาแห่งข่าวสารข้อมูลแล้วเนี่ย อะไร ที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราบ้าง นอกจากสิ่งที่เราพูดกันในเชิงของงานเฉพาะหน้าที่เราเจอแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่มันยังเป็นอีกชั้นหนึ่งของเราอยู่เนี่ยซึ่งไม่ใช่เฉพาะจุดที่เราอยู่ตรงนี้แต่มันทั่วโลกเนี่ยเพราะว่าโลกมันขณะนี้มันไปถึง Internet is all thing แล้วอะเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ที่ก้าวขึ้นมาเนี่ยยังคิดว่า พวกคุณลำบากมาก เพราะว่า โลกมันเกิดปรากฏการณ์อันนี้มาแบบที่ไม่ได้มีการเตรียมตัว ไม่ได้มีการเตรียมการกันเลย การปะทะสังสรรค์ระหว่างสิ่งที่มันเกิดมาก่อนเนี่ยกับสิ่งที่พวกคุณกำลัง ทุบเปลือกไข่ออกมาเนี่ย มันจึงเป็นการเผชิญหน้าที่แรงมากนะคะคำถามแรกเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาจากไอ้สิ่งเหล่านี้การที่ ค่านิยมของ ความรวดเร็วนะที่มันมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาแรงๆแล้วมันทำให้อัลกอริทึมเนี่ยมันประมวลจนกระทั่งบางอัลกอริทึมบางตัวเนี่ยมันสามารถที่จะให้ solution กับเราได้เลยอ่ะ เก่งกว่าเราอีกเนี่ยไอ้ความเก่งแบบนั้นเนี่ยเราจะสมดุล กับ consciousness ของคนเนี่ยความเป็นคนของเราได้ยังไง สิ่งหนึ่งที่เราพูดกันถึงในขณะนี้เราต้องฝึก เพื่อจะให้ข้างในของเราเนี่ยมันแกร่ง แล้วก็รับมือกับไอ้การเปลี่ยนแปลงต่างๆ เหล่านี้ได้จะมันทันกันหรือเปล่าไม่รู้ นะซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นคนที่เจอแรงกระแทกนี้ พร้อมๆกับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายาย เราจะรับมือกับสมดุลตรงนี้ยังไง ทักษะอะไรคือสิ่งที่พวกเราจะต้องสร้างให้กับ แวดวงที่เราทำงานอยู่